โกตี๋นะครับ แหม แผนกล้องไปที่ นี่ ราชินีแห่งป่าอ้อย มานอนเฝ้ารอขอกิน แต่เลยเพื่อนช้างของน้อง โกตี๋ โกตี๋ อันแน่ มีหงายท้องด้วย ว้าว ไหน โกตี๋ เกาพุงไหม โกตี๋ไม่ให้เกาพุงครับ โกตี๋ยังไม่ไว้ใจครับ ข้าวจี่ดีกว่า ข้าวจี่ เกาพุงไหมลูก อันน่ะ หงายท้อง ตึ้ง นั่นว่าแล้ว อู้ หงายท้องปางงางเลย งำ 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 หงายท้องปางงางเลยจ้า ตั้งแต่ทำหมันมาว่ามีเนื้อมีหนังนะนี่ มีเนื้อมีหนังนะนี่ ดูเพื่อนชาย เพื่อนชายมานอนเฝ้าอีออก เอา หมอม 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 เกาพุงหน่อยจ้า เกาพุงหน่อยจ้า ทำหมันมา มีเนื้อมีหนังนะลูกเนาะ เออ อย่างนี้ดูดีหน่อย เอา หมอม หมอม หมอ หน้าเคลิ้มเลย หน้าเคลิ้มเลย ปึ๊บ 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 เดี๋ยวกินยาแล้วก็หายนะลูกเนาะ ไม่มีแผล โอเค ขาข้างนี้เหมือนจะเจ็บ เหมือนบวมนิดนึง เดี๋ยวกินยานะ ช่วงนี้พ่อไม่มีตังค์พาไปหาหมอนะลูกนะ เอ๊ะ นู่นน่ะ โกตี๋ก็เป็นเพื่อนกัน นั่นน่ะ คู่ซี้เขา โอเค บุญรักษานะลูกนะ ไป พ่อไปทำงานก่อน เออ เอา อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง ลูบพุงให้หน่อยจ้า อาจารย์ อาจารย์ ลูบพุงให้หน่อยจ้า อ่ะ โกตี๋เอาไหม ลูบพุงไหม หืม โกตี๋ลูบพุงไหม เอ้ย อันไหน ฮะ พ่อต้นหลิวป่ะเนี่ย หลังอานเหมือนต้นหลิวเลย หืม เอ็งเป็นพ่อต้นหลิวไหมเนี่ย หืม <laughs> อันไหน อันไหน จะมาหยอกกันละ หยอกกันละ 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 ดึกดิก ดึกดิก ดุกดิกใส่กันละ อ่ะ เล่นเป็นเพื่อนกันลูก อย่างน้อยก็มีเพื่อนเนาะ เออ รึบ รึบ เอาละ ข้าวจี่ เอาละ หมอบ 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 เจ็บขาอยู่เด้เนี่ย เออ เอาแล้ว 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 อีกตัวนึงก็ตาสวด เอา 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 ฮึบ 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 ใครจะชนะ ใครจะชนะ อ่ะ หย่ำ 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 อ่ะ หย่ำ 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 สู้ข้าวจี่ได้ไหมเนี่ย เอ้ย ข้าวจี่อ้วนกว่า ครับ โกตี๋สู้ อ้อ หงายท้องปางงางเลย โอ้ ตอนนี้ครับ โอ้ ฮึบ นี่แน่ นี่ กูเจ็บขาเฉยนะ ถ้าไม่เจ็บขามึงโดน โกตี๋มึงโดนกูแน่ ชวับ ชวับ นี่แน่ นี่แน่ แต่เล่นกันไม่แรงนะครับ เล่นกันเบาๆ แค่หยอกกัน ปั๊บ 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 นะ ความสุขของเขา โกตี๋และข้าวจี่ อันไหน อันไหน หยอกกันเบาๆ เห็นน้องมีความสุขก็สบายใจครับ เออ ข้าวจี่ขาเจ็บอยู่นะ อย่าโดดเยอะ ทำงานดีกว่า อ้าว ข้าวจี่ อึ๊บ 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 ข้าวจี่เอาแล้ว ข้าวจี่เอาแล้ว โยกแล้ว นุ โยกแล้ว โยกแล้วนุ ใครเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ย โยกแล้วนุ <laughs> โอ้ ถ้าไม่ทำหมันนี่มีเสียวนะเนี่ย กรณีแบบเนี้ย ใช่ไหม ถ้าไม่ทำหมันนี่มีกรณีมีเสียวนะเนี่ย ข้าวจี่ขึ้นโยกแล้วเนี่ย งับ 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 อ่ะ ใครจะชนะ อ่ะ แน่ ไซส์ซอกคอกัน อันน่ะ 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 เออ ไป ใช้ชีวิตมีความสุขลูก